สวัสดีค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าดิฉันเป็นใครนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำตัวให้ทุกๆคนได้รู้จักนะคะ ดิฉันนะคะชื่อนางสาวมลิวันพิมพ์พิเศษนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3นะของคณะครุศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสาขาสังคมค่ะ สำหรับความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นการทำอาหารนะคะ เป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึข้าวหน้าไก่ไข่ข้นโอโยโกะนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เมนูเลยเป็นงานอดิเรกของดิฉันนะคะ งานอดิเรกก็คือนะคะเล่นโทรศัพท์หรือว่าดู YouTube นะคะ เพื่อความบันเทิงแล้วก็เพื่อศึกษาหาความรู้ใน YouTube นะคะในจะเป็นในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือว่าสังคมนะคะ เกี่ยวข้องกับที่ดิฉันเรียนอยู่นะเป็นความภาคภูมิใจของดิฉันนะคะสำหรับความภาคภูมิใจของดิฉันก็จะเป็นสอบเข้าคณะครุศาสตร์ของราชภัฏอุบลราชธานีนะคะสำหรับคติประจำใจนะคะของดิฉันก็จะคือ ก้าวแรกนะคะสำคัญเสมอนะคะ ไม่ว่าทุกคนนะคะจะทำอะไรสิ่งแรกที่ทำนะคะ ก็จะมีความสำคัญนะคะ ถ้าเราเริ่มทำสิ่งแรกได้ดีนะคะ สิ่งต่อต่อไปก็จะดีเช่นกันค่ะ เรื่องที่จะบอกทุกคนนะคะก็คือช่วงนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนใส่แมสนะคะ ล้างมือนะคะ เช็ดเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็ work from home นะคะทำงานอยู่ที่บ้านเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ